เดี๋ยว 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 มาก่อน มาก่อน เดี๋ยว มา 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 มาเบิ่งแต้มนี้นำกันครับผม ครับ นี่ นี่พี่น้อง นี่ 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 เมื่อกี้ที่บอกได้ยินเสียงพี่น้อง ระวังย่างกลับมาอีกน้อยหนึ่งครับ เห็นแล้วพี่น้อง ได้ยินเสียง เห็นเจ้าโตแล้ว อ่ะ มาเบิ่งนำกัน แต้มแรกแหกหมาน แน่นอนพี่น้อง แน่นอน บอกแล้วครับผม น้ำดินๆ อยู่นะ อ่ะ เบิ่งนำกัน สวัสดีครับผม พามาหาอยู่หากินคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้พามาใส่เบ็ดครับผม มื้อนี้พามาใส่เบ็ดนี่ครับ ไม้ข้างหลังครับผม เป็นไม้หน้าเขาพี่น้อง เป็นไม้ป่าเขา อ่ะ นี่ครับผม เบ็ดเฮาพี่น้อง เอาเรื่องอยู่ กะว่าสิซัดเหมาผู้เดียวให้เต็มทงเลยพี่น้อง ให้เต็มทงเลย เบ็ดประมาณเกือบ 100 ครับผม เบ็ดประมาณเกือบ 100 เปลี่ยนดวงเบ็ดใหม่ๆ เลยครับผม เปลี่ยนมาใหม่ๆ เลยครับ อ่ะ เหยื่อครับ เบิ่งเหยื่อนำกันพี่น้อง นี่ครับผม เป็นเหยื่อจิ้งหรีดครับ มื้อนี้สิใส่เป็นเหยื่อจิ้งหรีด ปลาช่อน ปลาดุก ปลาเข็ง ได้เบิดครับผม ได้ทุกปลาครับ อ่ะ ไม้นี่ก็เคยมา น่าสิสองเทื่อแล้วพี่น้อง เคยมาน่าสิสองเทื่อแล้วครับ แต่คราวที่แบบน้ำยังหลายๆ ครับ ตอนนี้น้ำลดลงหลายพี่น้อง น้ำลดลงหลายเลยครับ แถวนี้ก็พอมีน้ำอยู่ครับ แล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็สิเป็นช่วงถนนเลยครับ ที่ถนนที่มีคลองแล้วก็มีน้ำอยู่ ก็เดี๋ยวใส่ลงไปข้างล่างนู่นแหละครับ ครับผม วิธีการเกี่ยวครับผม วิธีการเกี่ยวครับ โอ้ คือเก่าพี่น้อง วิธีการเกี่ยว นี่ เห็นบ่ครับ เกาะเขานี่ครับ ซอกคอครับผม เกี่ยวเขาซอกคอพี่น้อง อ่ะ ให้อยู่ลักษณะประมาณนี้ครับ นี่ เกี่ยวเขาซอกคอแบบนี้ครับ อ่ะ เดี๋ยวใส่หลังแรกข้างๆ นี้เลยครับผม หลังแรกครับ เดี๋ยวใส่ข้างๆ ตรงนี้เลยครับผม นี่ อ่ะ เบิ่งนำกันครับ ลักษณะเหยื่อ อ่ะ เดี๋ยวเบิ่งนำกันครับ ลักษณะเหยื่ออยู่แบบใดครับผม นี่ เบิ่งใกล้ๆครับ นี่ครับ ประมาณนี้เด้อครับเด้อนี่ ให้ลอยอยู่แบบนี้เด้อครับ นี่เรียกปลาช่อนครับผม เรียกปลาช่อน ปลาดุก ปลาเข็ง ให้ลอยอยู่แบบนี้ลักษณะนี้เด้อครับ อ่ะ หลังแรกเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวใส่ไปนี่ครับ ใส่ไปแล้วก็เลี้ยวขึ้นไปหั้นครับผม อ่ะ ไปเบิ่งหลังกันต่อไปครับ หลังนี้ข้างๆกันครับผม ใกล้ๆกันเลยครับ เป็นไฮ่เดียวกันพี่น้อง ต้องปัดใบเขาออกจักหน่อยครับ เพราะว่าบ่ให้จิ้งหรีดไต่ขึ้นกับใบเขาได้ครับผม หลังที่สองเรียบร้อยครับผม เบิ่งนำกันครับ นี่ ไต่แบบนี้ครับ อุ้ย นี่ครับ ดำๆครับผม ยั่วยวนมากเลยครับผม อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ไฮ่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวให้เบิ่งไฮ่อื่นนำกัน โอเคครับผม ใส่เสร็จแล้วครับผม ใส่ไปทางไปประมาณ 50-60 ครับ ประมาณ 50-60 เบ็ดบ่เบิดครับผม น้ำบ่ค่อยมีพี่น้อง <laughs> บ่ได้มาเบิ่งก่อนครับผม น้ำแห้ง เสียงปลา เมื่อกี้พอใส่เสร็จครับ ย่างเลาะกลับเบิ่งพี่น้อง เหยื่อหล่อนเบิดเลยครับผม น่าสิเป็นปลาเข็งน้อย โอ้ย หัวสิปวดพี่น้อง ปลาเข็งน้อย ถ้ามีปลาเข็งน้อยนี่คือ อุ้ย งานหนักครับผม งานหนัก งานหยาบเลยครับผม ลุ้นกันคืนนี้ครับผม เดี๋ยวเจอกันประมาณจัก 2 ทุ่มพี่น้อง เจอกันประมาณจัก 2 ทุ่ม ตอนนี้ 6 โมงกว่าๆแล้วครับผม โอเคครับ ลุ้นกันครับผม ฝากติดตามครับผม เมื่อกี้ที่บอกได้ยินเสียงพี่น้อง ระหว่างย่างกลับมาอีกน้อยหนึ่งครับ เห็นแล้วพี่น้อง ได้ยินเสียง เห็นเจ้าโตแล้ว อ่ะ มาเบิ่งนำกัน แต้มแรกแหกหมาน แน่นอนพี่น้อง แน่นอน บอกแล้วครับผม น้ำดินๆอยู่นะ อ่ะ เบิ่งนำกัน นั่นดี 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 อุ้ย พี่น้อง <laughs> โอ้ย แต้มแรกแหกหมานครับผม โอ้ย ใส่สามตัวป่นพี่น้อง แต้มแรกแหกหมาน โอเคครับ เก็บก่อนพี่น้อง เก็บก่อน แต้มแรกแหกหมาน เก็บก่อน โอเคครับผม มาเบิ่งหลังนี่นำกันครับผม คันคือโกงๆ จังซั่น นั่นพี่น้อง อุ้ย นั่นครับ นั่นครับ พี่น้องเห็นบ่ นั่น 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 เดี๋ยว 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 เป็นจังใด เดี๋ยว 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 มาก่อน มาก่อน เดี๋ยว มา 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 บ่มีแนวตักพี่น้อง อุ้ย นี่ครับผม ปลาดาบพี่น้อง <laughs> อ่ะ นี่ครับผม หัวโต บ่เป็นหยัง เดี๋ยวเก็บไว้ เอาไปปล่อยสาเฮาพี่น้อง นี่ เดี๋ยวไปปล่อยสาเฮา ปลาดาบ หัวใหญ่เลยพี่น้อง นี่ นี่ โตจ่อยครับ นี่ หัวใหญ่โตจ่อยครับ ถ้าอ้วนก็สิพู้นละพี่น้อง มีอะครึ่งโลครับผม แต้มแรกของคืน กลางคืนนี้ครับผม อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวเก็บพี่น้อง เอาไปปล่อยสาเฮาครับผม โอเคครับ มาเบิ่งแต้มนี้นำกันครับผม นี่ครับ นี่ นี่พี่น้อง นี่ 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 โอเคครับ เบิ่งนำกัน โอเค สวยอยู่ นี่ครับ แต้มสวยๆ ครับผม ปลาช่อน โอเคครับผม ขออนุญาตเก็บครับ หมานอีกแล้วครับผม เบิ่งหลังนี่นำกันครับผม เมื่อกี้นี่ดิ้นอยู่ ปลาหยัง คือนิ่งละ เดี๋ยว เดี๋ยว นี่พี่น้อง <laughs> ปลาเข็ง โอ้ย ว่าเป็นปลาดุก โอเคครับผม เข็งงามๆ อยู่ สวยๆ หลังจากยามรอบแรกไปครับผม เหยื่อนี่หล่อนเลยครับ เหยื่อหล่อนเลยครับ ได้ปลาช่อนมาสองแต้ม ได้ปลาช่อนมาสองแต้มครับ ปลาเข็งตัวหนึ่งครับผม เนื่องจากว่าตอนแรกที่เฮาใส่พี่น้อง เฮาใส่เบ็ดไปเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เฮายามขึ้นมา เหยื่อเกลี้ยงเบิดเลยครับผม ปลาเข็งพี่น้อง ปลาเข็ง ปลาเข็งอาละวาดครับผม บัดนี้พอเฮามากลางคืนครับ มากลางคืน เหยื่อเกลี้ยงตับทุกหลังเลยครับผม ก็เลยเปลืองเหยื่อเลยพี่น้อง ก็เลยเปลืองเหยื่อเลย ก็ได้เปลี่ยนเหยื่อไปแล้วครับ เสร็จไปประมาณ น่าสิประมาณเกือบๆ ชั่วโมงแล้วครับผม เกือบๆ ชั่วโมงครับ เหยื่อก็หมดเลยครับผม เหยื่อหมดเลย ทีนี้ผมสิพาไปยามครับผม สิพาไปยาม บ่แน่ใจว่าสิหมานบ่หมานครับผม ยามรอบนี้ก็สิเก็บเลยครับผม สิเก็บเลยครับ เพราะว่าปลาเข็งหลายพี่น้อง ปลาเข็งหลาย บ่ไหวเลยครับผม ปลาเข็งหลายบ่ไหว ปลาเข็งหลายเกิน กะเดี๋ยวหลังใดคือเนาะพี่น้องเนาะ หลังใดมีโตมีแต้มให้เบิ่งนำกันอีกครั้งหนึ่งครับ สิบ่ให้เบิ่งไปทุกหลังดอกพี่น้อง มันสิเสียเวลาครับผม มันสิเสียเวลา เสียเวลาพี่น้อง เน้นๆ เลยครับผม เน้นๆ เลยครับ อ่ะ ไปลุ้นนำกันครับผม ขอให้มันหมานพี่น้อง หลังใดมีโตมีแต้มหรือว่าช่วงใดส่งมีปลาเนี่ยก็สิให้เบิ่งบรรยากาศนำกันนะ โอเคครับผม ไปลุ้นนำกันครับ ไปกันครับผม อ่ะ มาแล้วครับ ปลาหยัง ปลาหยัง เมื่อกี้ดิ้นอยู่ นั่น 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 นี่ครับผมเห็นตะกี้ดิ้นบักแฮง ว่ามันปลาใหญ่ แต่ใหญ่อยู่แหละครับพี่น้อง โอ้ย ปลาเข็ง ปลาเข็ง ตัวงาม โอเคครับผม ได้คู่กันแล้ว กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยพี่น้อง รอบที่สอง ได้ปลาเข็งตัวหนึ่ง ปุ้ย ถือว่ามื้อนี้เป็นมื้อที่บ่หมานคัก บ่หมานคัก บ่หมานแน่พี่น้อง <laughs> บ่หมานอีหลีมื้อนี้ แต่ว่าก็พอได้ป่นได้แกงอยู่ครับผม ย้อนว่าปลาเข็งน้อยพี่น้อง ปลาเข็งน้อยหลาย หลาบเลยพี่น้องหมายนี่ ก่อนหน้านี้บ่มีเด้อครับ ก่อนหน้านี้ปลาเข็งน้อยยังบ่มี ยังบ่แพร่พี่น้อง ตอนนี้นี่หลายแฮงครับผม หลายคัก หย่อนเหยื่อไว้นี่ มาเลยครับผม ปัดโธ่ บ่ไหว บ่ไหวครับผม ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่บ่หมานพี่น้อง <laughs> แต่ว่าก็พอได้แกงได้ป่นอยู่ครับ อ่ะ มาเบิ่งผลงานนำกันครับผม นี่ครับ ปลาเข็งสองแต้ม ปลาค่อสามแต้มพี่น้อง ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่ แต่ว่าบ่สมบูรณ์ครับผมนี่ ตัวนี้บ่สมบูรณ์ เดี๋ยวสิเอาไปปล่อยสาครับ เดี๋ยวสิไปปล่อยไว้ในสาครับพี่น้อง เพิ่นจ่อยแฮง <laughs> บ่กินดอก จ่อยอีหลี สิเอาไปปล่อยสา ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม ฝากกดไลค์นำ ฝากกดแชร์นำ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม บ่หมาน บ่หมาน